ทำไมฉันถึงไม่มีแฟน
มา เดี๋ยวฉันจัดให้ อยากเป็นช่างเสริมสวยต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ช่างเสริมสวยเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากเป็นอาชีพเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดผม แต่งหน้า เสริมความงาม ให้มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น อาชีพนี้จึงถือได้ว่ามีความจำเป็น ซึ่งเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดี ไม่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำย่ำแย่แค่ไหน อาชีพเสริมสวยก็ยังคงอยู่รอด สาขาช่างเสริมสวยคือสาขาที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่เสริมแต่งความงามให้กับผู้มาใช้บริการ ตรวจดูผิวพรรณของลูกค้า และให้คำแนะนำการเสริมสวยที่เหมาะสมกับลูกค้า ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการแต่งหน้า อาจตัด สระ แต่งรูปผมตามความต้องการของลูกค้า หรือผู้มาใช้บริการ และอาจเรียกชื่อตามลักษณะงานที่เชี่ยวชาญ คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชา ผู้ปฏิบัติงานอาชีพนี้จะต้องรักงานบริการด้านการเสริมความงาม มีทักษะด้านการออกแบบตกแต่งทรงผม มีศิลปะในการแต่งหน้า ความรู้และทักษะเรื่องเส้นผมและเครื่องสำอางเป็นต้น แนวทางการศึกษาในระดับสูง ปริญญาตรี สาขาวิชาบูรณาการสุขภาพและความงาม สาขาวิทยาศาสตร์ความงามและสุขภาพ คณะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง คณะเทคโนโลยีความงาม ปริญญาโท ปริญญาเอก แนวทางการประกอบอาชีพ หน้าที่หน่วยสุขภาพและความงาม สถานประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม ช่างเสริมสวยประจำสตูดิโอ กองถ่ายภาพยนตร์ หรืองานแสดงแบบเสื้อเป็นเจ้าของกิจการของตนเอง ครูสอนแต่งหน้า ครูสอนตัดผมเป็นต้น ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการฝึกวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรฝึกอาชีพฟรี และแบบมีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้เรียน และรับประกันได้ว่าผู้ที่เรียนจบจะสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้แน่นอน ท่านใดที่สนใจสามารถฝึกอาชีพได้ตามศูนย์ฝึกอาชีพ เช่น ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร หรือศูนย์ฝึกอบรมอาชีพใกล้บ้าน
มันเป็นอาชีพที่ใจรักด้วยและเป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะ การที่เรามาเรียนเสริมสวยนี้นะคะ เราทำให้เราอยู่รอดได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่าเราจะเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ทำได้ค่ะ เสน่ห์ตรงที่ว่าเราทำให้คนสวยแล้วเรามีความสุขนะคะ แล้วเราก็ได้เงินด้วย เราสามารถทำเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักก็ได้นะคะ คือตอนเช้าอันนี้เราเปิดร้านอยู่แล้วนะคะ ตอนเช้าเราก็มาสอนนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็ไปเปิดธุรกิจของตัวเองได้ การเรียนเสริมสวยนี้นะคะ เราเรียนตามวิไลสารพัดช่างก็ได้ หรือว่าฝึกงานตามร้านก็ได้ ถ้าเราถ้าเรามีคุณทรัพย์น้อยนะคะ คือไม่จำเป็นต้องมีการศึกษาสูงถึงจะเรียนสายอาชีพได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่จำกัดเพศแล้วก็ไม่จำกัดวัยนะคะ ก็คืออาจารย์บอกว่าขอให้มีใจอย่างเดียวนะคะ ถ้าใจรักสักอย่างนะคะทำอะไรก็สำเร็จค่ะ ระยะการเรียนนะคะก็คือ หนึ่งถึงสี่ นะคะ คุณสามารถตัดซอยได้ประกอบอาชีพได้นะคะ หนึ่งถึงหก คุณเต็มหลักสูตรเลยค่ะ ครบหมดทุก ทุกคอร์สทุกหลักสูตรนะคะ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ ถ้า หนึ่งถึงหก เดือนนะคะ คุณไม่สามารถประกอบอาชีพได้ คุณก็สามารถเข้ามาเรียนต่อได้อีกที่นี่นะคะ เพราะทางเรายินดี เราสอนให้คุณจนเป็นนะคะ สอนให้ประกอบอาชีพได้นะคะ ฝากถึงน้องๆนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากเรียนสายอาชีพนะคะ ก็เรียนได้นะคะ เราแบ่งปันจากเวลาที่เราเรียนหนังสือนะคะ จากเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะ
น้องๆ คนไหนที่ชื่นชอบความสวย ความงาม มีทักษะการออกแบบตกแต่งทรงผมและแต่งหน้า อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ เพราะการเรียนช่างเสริมสวยในปัจจุบันนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งสาขาอาชีพ ที่เรียนแล้วสามารถทำรายได้ได้เป็นอย่างดี ไม่ตกงานแถมยังมีอาชีพติดตัว หาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายเลยค่ะ